ขั้นตอนการจัดงานฌาปนกิจศพหรืองานพระราชทานเพลิงศพ อันดับแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ ก็คือการติดต่อวัดนะคะ และอัญเชิญพระนิมนต์พระนะคะ เพื่อมาสวดอภิธรรมศพนะคะ อันดับที่สองนะคะ เราก็จะต้องจัดงานสวดอภิธรรมศพนะคะ และเมื่อสวดอภิธรรมศพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะต้องวนศพนะคะสามรอบนะคะ หน้าเมรุนะคะ และต่อมานะคะก็จะมีขั้นตอนในการของการวางดอกไม้จันทน์นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือของชำร่วยนะคะ ที่เราจะต้องได้แจกจ่ายให้กับแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำร่มให้กับคุณลูกค้านะคะร่มธนาค้าร่มรวย ราคาร่มของเรานั้นเริ่มต้นกันที่ ห้าสิบ บาท เป็นร่มพับ สาม ตอนนะคะ ราคาขายส่งเพียง ห้าสิบ บาท สบายๆกระเป๋านะคะ สั่งซื้อได้นะคะ มีสินค้าเลย สามพัน คัน ห้าพัน คัน และที่สำคัญเรามีบริการพิมพ์สติ๊กเกอร์ให้ฟรีพร้อมติดให้เลยที่จะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้า ลูกค้าจะได้มีเวลานะคะเพื่อที่จะไปจัดงาน และไปเตรียมงานอื่นๆอีกมากมายนะคะ เรื่องร่มไว้ใจธนาค้าร่มรวยให้ดูแลคุณลูกค้าได้เลยนะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง สองทุ่ม สินค้ามีเลยพร้อมส่งคุณภาพดี เกรดพรีเมียม ร่มดีมีคุณภาพ นึกถึงร่มนึกถึงธนาค้าร่มรวยค่ะ